สวัสดีครับ ผมทนายกิติพันธ์ ปฐมชัยเกียรติ ปัจจุบันพำนักอยู่ที่อำเภอเมือง จังหวัดเลย ประเทศไทย วันนี้วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบสามนาฬิกา ห้าสิบห้า นาที ตามเวลาท้องถิ่นของประเทศไทย วันนี้ผมจะมาออกคลิปก็โอ้จะเที่ยงคืนเข้าไปแล้ว อีกห้านาทีเอง เที่ยงคืนนะครับ พอดีว่าทำงานเสร็จ อาบน้ำเสร็จ ก็มาออกคลิป เพราะรับปากกับเพื่อนผมที่เป็นคนลาวไว้นะครับ สืบเนื่องจากวันนี้ผมไปทำงานที่ต่างอำเภอนะครับ ไปทำงานที่ต่างอำเภอ แล้วก็เพื่อนผมที่เป็นคนลาวเนี่ยนะ เขาก็ส่งข้อความผ่าน Messenger มาหาผมนะ ว่าปัจจุบันนี้ที่ประเทศลาวเนี่ยนะ มีบริษัทที่เป็นบริษัทไทย เขาอ้างว่าเป็นบริษัทจากประเทศไทยนะครับ ปล่อยเงินกู้จำนวนเงิน ห้าพัน ถึง สองล้านบาท ถ้ามีใครสนใจนะครับ ส่ง ส่งข้อความเนี้ยเข้าไปที่ประเทศลาวนะครับ ทีนี้คือถ้ามีคนสนใจโดยมีเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขว่าคนลาวนั้นเนี่ยจะต้องส่งข้อมูลชื่อที่อยู่นะครับ ให้กับบริษัทที่เขาอ้างว่าเขาจดที่ประเทศไทยนี่แหละนะครับ และโอนเงินจำนวน สิบเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินที่จะกู้ให้กับเขาก่อน เขาถึงจะปล่อยเงินที่คุณจะกู้มาให้นะครับ มันเป็นอย่างนี้นะ เพื่อนผมก็เลยถามว่าแบบนี้เนี่ยที่ประเทศละ ที่ประเทศไทยเนี่ยมีไหมนะ ผมบอกว่าที่ประเทศไทยเนี่ยเดี๋ยวผมออกคลิปก็แล้วกันนะ ปัญหาแบบนี้เนี่ยประเทศไทยเจอเยอะตามข่าวที่มีทั่วๆไปมากมาย มีการโกงกัน มีการฉ้อฉลกัน มีการหลอกลวงกันมากมายนะครับ ทีนี้เราก็ย้อนกลับมาถึงเพื่อนผมที่ส่งข้อมูลให้นะครับ ไอ้คนนี้เนี่ยนะเป็นผู้ชาย เขาอ้างว่าเขาเป็นเจ้าของบริษัทนะฮะ บริษัทนี้เนี่ยนะมีชื่อคำว่า Money อยู่ในชื่อบริษัทด้วย ที่แปลว่าเงินนะฮะ Money ที่แปลว่าเงินอยู่ที่เป็นชื่อบริษัทด้วยนะครับ จากภาพโปรไฟล์ก็คือเขาก็ใส่สูทนะฮะ ดูหรูหรานะครับ ดูภูมิฐานนะ คนนี้ ก็ยังส่ง เลขบัญชี มาให้เลขหนึ่งแต่เป็นชื่อชื่อหนึ่ง ส่งบัตรประชาชน นะมาเป็นอีกชื่อหนึ่งนะแล้วก็ส่งชื่อบริษัทคือหนังสือรับรองบริษัทเนี่ยส่งมาด้วยนะครับแต่หนังสือรับรองบริษัทเนี่ยมันเบลอร์มันเป็นตัวหนังสือที่ไม่สามารถที่จะอ่านได้เลยว่ามันเขียนว่าอะไรนะครับ เนี่ยฮะมันมีพิรุธและมันมีพิรุธเลยนะ ชื่อบัญชีอีกชื่อหนึ่งนะครับ ถ้าคุณสนใจจะโอนเงินถ้าคุณสนใจจะกู้เงินคุณต้องโอนเงินมาให้บัญชีนี้ก่อนนะแต่เป็นชื่ออีกชื่อหนึ่งนะฮะเป็นชื่ออีกชื่อหนึ่ง ชื่อบัญชีนะครับแล้วก็บัตรประชาชนก็เป็นอีกชื่อหนึ่งนะไอชื่อบริษัทเนี่ยก็หนังสือรับรองห้างบริษัทนี่ก็โอ้โหมองอ่านไม่ออก อ่านไม่ออกเลยนะครับผมเข้าไปดูแล้วอ่านไม่ออกเลย ผมก็เลยบอกเพื่อนไว้ว่าอ่ะถ้าเช่นนั้นเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะออกคลิปก็แล้วกันนะเพื่อนผมก็เห็นดีด้วยนะครับเพราะตอนนี้คือประเทศลาวก็เริ่มมีลักษณะนี้กันขึ้นละนะครับ มันก็จะมีการโกงกันมีการอะไรมากขึ้นแล้วนะครับนะครับ คือเบื้องต้นเนี่ยผมขอบอกก่อนเลยนะว่าไม่ว่าจะเป็นคนลาวหรือคนไทยก็ตามนะครับ ถ้ามีเหตุการณ์ลักษณะนี้เนี่ยเบื้องต้นคุณต้องดูก่อนนะว่าชื่อบัญชีเนี่ยมันชื่อใคร บัตรประชาชนตรงไหมมันต้องตรงกันนะฮะมันต้องต้องตรงกันโดยหลักแล้วมันต้องตรงกันนะครับถ้าชื่อชื่อหนึ่ง บัตรประชาชนอีกชื่อหนึ่งแสดงว่าไอ้คนนั้นมันเริ่มมีความคิดอันชั่วร้ายแล้วนะครับเริ่มมีความคิดที่ชั่วร้ายมากและย้ำมากนะครับ แถมคุณส่งชื่อบริษัทมาก็อ่านไม่ออกอีกโอ้โหมันเป็นพิรุธมากมาย นะครับมันเป็นพิรุธมากมายเลยนะครับ ก็คือให้เราเราท่านท่านทั้งหลายนะครับคำนึงไว้เลยว่า ไอ้หาคนเนี้ยไอ้คนไทยที่มันอ้างไว้เนี่ยนะครับมันเจตนาไม่ดีแล้วต้องการที่จะมาหลอกเราละนะครับต้องคิดไว้เลยนะครับ ทีนี้คือถ้าพูดถึงว่าถ้าคนไทยหรือคนลาวถ้าเจอเหตุการณ์ลักษณะนี้ขึ้นนะครับและคนคนนั้นได้ฟังคลิปผมเนี่ยนะก่อนที่จะทำอะไรลงไปเนี่ยนะครับ ส่งข้อมูลตรวจสอบก่อนนะครับจะส่งมาหาผมก็ได้เดี๋ยวผมตรวจสอบให้ผมไม่คิดค่าใช้จ่ายอยู่แล้วนะครับตรวจสอบชื่อบริษัทว่าบริษัทนี้มีตัวตนไหมนะครับบริษัทนี้ได้เปิดกิจการอยู่ไหมนะครับและบริษัทนี้เนี่ยมีชื่อคนเนี้ยที่มันอ้างไว้เนี่ยนะครับ เป็นกรรมการอยู่ในบริษัทนั้นด้วยหรือไม่นะครับส่งมาเลยฮะผมตรวจสอบให้ได้เบื้องต้นผมตรวจสอบให้ได้ผมไม่คิดค่าใช้จ่ายอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราไม่อยากให้มีการโกงกันนะครับเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยคือการซื้อขายการ ทำมาหากินมันค่อนข้างที่จะยากนะครับแต่มันก็ยังมีนะคนที่จิตใจชั่วๆนะครับ ใจชั่วนะครับเลวๆระยำพวกเนี้ยมาจะมาหลอกเรานะครับ ทีนี้คือทำไมฮะ ทำไมว่าไอ้คนคนนี้มันถึงตั้งใจที่จะไปหลอกที่ประเทศลาว นะครับ เพราะทุกวันนี้เนี่ยประเทศไทยเองเนี่ยนะครับทางประธานศาลฎีกาเนี่ยนะถ้าเป็นของ ศัพท์ของประเทศลาวแล้วเนี่ยก็เหมือนประมาณว่าทางประธานศาลฎีกาเนี่ยเขาได้ตั้งหน่วยงานขึ้นมานะครับที่จะดูแลรับผิดชอบคดีเกี่ยวกับเรื่องการซื้อของออนไลน์โดยตรงเลยนะครับการซื้อของออนไลน์โดยตรงเลยนะครับเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นการเรื่องกู้เงินเนาะมีการขอกู้เงินไปโดนหลอกลวงฉ้อโกงไปนะครับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองเนี่ยเขาก็ให้ สถานีตำรวจทุกแห่งของประเทศไทยนะครับ ให้รับเรื่อง ที่เกี่ยวกับเรื่องการโกงทางออนไลน์นะครับสามารถที่เข้าไปร้องฟ้องได้เลยนะครับ สามารถที่ไปแจ้งความร้องดำเนินคดีได้นะครับเพราะว่าปัญหาพวกนี้มันเกิดเยอะมากนะครับที่ของประเทศไทยนะครับ นี่ฮะคือไอ้คนที่เจตนาอันชั่วๆนั่นนะครับมันก็เลยเปลี่ยนเข็มไปที่ประเทศลาว นะครับเปลี่ยนเข็มไปที่ประเทศลาวนะ ถ้าประเทศลาวเนี่ยคนใดไปหลงกลเชื่อเขาเนี่ยอยากจะกู้เงินขั้นต่ำ ห้าพัน บาทแต่ต้องโอนเงินให้เขาก่อนห้าร้อยบาท นะครับพอหลังจากที่คนลาวเนี่ยโอนเงินเข้าไปแล้วเนี่ยแน่นอนฮะตามสเต็ปมันก็เงียบกิ๊บ เงียบกิ๊บและคนลาวคนนั้นที่โอนเงินไปแล้วห้าร้อยบาทเนี่ยจะไปฟ้องร้องไหมก็ผมคิดว่าไม่ไม่แน่นอนฮะเพราะว่ามันเป็นเรื่องยากในการที่จะฟ้องร้องระหว่างประเทศแล้ววงเงินแค่ห้าร้อยบาทเองนะครับเราอาจจะเสียรู้ไปช่างมันเสียรู้ไปนะครับเสียรู้ให้คนชั่วๆนั้นไป ทีนี้ เราจะทำยังไงเพื่อป้องกันเพื่อไม่ให้เราเสียรู้ นะครับเราจะทำยังไงก็อย่างที่ผมเรียนไปแล้ว บัตรประชาชน ชื่อ แล้วก็หนังสือจดทะเบียน ชื่อบริษัทตรวจสอบนะครับตรวจสอบเบื้องต้นว่ามันใช่หรือไม่ใช่นะครับ ทีนี้คือประเด็นต่อมาเกี่ยวกับเรื่องการซื้อของออนไลน์อย่างที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่นี้แหละนะครับการซื้อของออนไลน์ถ้าคลิปก่อนๆที่ผมเคยพูดไว้เนี่ยมันยังไม่ครอบคลุมหรือยังไงเรากลับไปตามดูได้นะครับคลิปก่อนๆที่ผมเคยพูดไว้ว่า คนไทยที่มีเอ่อคนลาวที่ซื้อของออนไลน์ที่ประเทศไทยต้องพึงระวังไว้นะครับการซื้อของออนไลน์แม้แต่ทุกวันนี้เนี่ยคือคนไทยซื้อของจากประเทศไทยเองเนี่ยก็ยังโดนหลอกกันมีให้เห็นตามข่าวนะครับมีให้เห็นตามข่าวกันอยู่เนืองๆอยู่เรื่อยๆนะครับ ทีนี้คืออย่างที่ผม บอกว่าวิธีการแก้ไขเราก็จะต้องดูตามหลักความเป็นจริงนะครับแล้วก็ความน่าจะเป็นว่าสิ่งที่เขาพูดมามันใช่ไหมนะครับมันน่าจะเป็นไปได้ไหมนะครับแต่อย่าลืมนะฮะคือการที่คิดตัดสินใจเนี่ยเราต้องคิดก่อนนะว่าบนหลักความสุจริตนะฮะบนหลักความสุจริตเราอย่าเอาทิฏฐิในความอยากได้ เอามาจับ ถ้าเราเอาทิฏฐิในความอยากได้มาจับแล้วเนี่ยบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราอาจจะมองข้ามไปอย่างความน่าจะเป็นเราอาจจะมองข้ามไปนะครับทีนี้คือประเด็นสำคัญประเด็นสำคัญ หลังจากที่ถูกโกงไปแล้วเนี่ยนะถ้าคนที่จำนวนเงินนิดๆหน่อยๆเนี่ยอาจจะมองข้ามแต่ถ้าคนที่จำนวนเงินมากๆนะครับต้องพึงคิดไว้เลยนะว่าในการที่เราจะฟ้องร้องดำเนินคดีเพื่อที่จะเรียกเอาเงินคืนนั้นเนี่ยจุดสำคัญของการฟ้องร้องคือเราต้องการเอาเงินคืนนะครับเราต้องการเอาเงินคืนนะ แต่ถ้าพูดถึงว่าถ้าเราไปเจอกับทนายนะครับที่เขาดีมันก็ดีไปนะครับที่เขาดีมันก็ดีไปแต่ถ้าไปเจอทนายที่ไม่ดีเขาก็หลอกเอาไปเรื่อยๆอ่ะวันนี้เดี๋ยวทำให้แค่นี้นะปงเงินเท่านี้นะอ่าคุณต้องจ้างผมเท่านี้นะต่อไปคุณต้องจ้างเท่านี้นะอันนี้เท่านี้เท่านี้นะเนี่ยเขาจะไม่บอกทีเดียวเขาจะบอกค่อยๆบอก เขาจะค่อยๆบอกอ่ะขั้นแรกแค่นี้อ่ะเขาจะบอกแค่นี้ก่อนเขาก็ปิดบังข้อมูลไว้นะครับ แล้วก็บอกพอขั้นที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยได้เงินค่าจ้างมาแล้วเขาก็บอกขั้นที่สองต่อต้องทำอย่างนี้นะ เนี่ยเป็นอย่างนั้นคือเราจะจ้างหรือเราจะทำอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็น นักกฎหมายที่ประเทศไทยหรือประเทศลาวก็จริงนะครับถามเลยนะ เราต้องการเงินมาเท่านี้ได้เงินแล้วเนี่ย จ่ายให้คุณเท่าไหร่ อ่าเราถามอย่างนี้ไปเลยครับถามไปเลยนะครับสำเร็จ ได้เงินเท่าไหร่ไม่ใช่ว่าเราจ้างไปแล้วอ่ะ step แรกเอาคำพิพากษาก่อน อ่าคุณจ่ายมาก่อนนะเดี๋ยวเราฟ้องเพื่อเอาคำพิพากษาให้นะครับนั่นคือ step แรกอ่าพอเสร็จ step ที่สองอ่าคุณก็ต้องมาจ้างเราอีกนะฮะเพื่อที่จะไปหายึดทรัพย์ step ที่สามหลังจากที่ไปตรวจสอบหายึดทรัพย์แล้วอ้าวเราก็ต้องไปขายทอดตลาดอีกอย่างนี้ฮะมันเป็นอย่างนั้นคือทนายบางคนก็ดีก็ดีนะแต่ถ้าบางคนเนี่ยเขาก็ หลอกไปเรื่อยๆ นั่นคืออาชีพ อาชีพของเขาถ้าเขาไม่ได้มีคดี ถ้าเขาไม่มีคดีนะครับไม่มีคนมาจ้างเขาก็ไม่มีงาน นะฮะแต่ในขณะเดียวกัน ถ้าทนายเลี้ยงไข้เลี้ยงคดีใช่ไหมฮะหรือหมอที่เลี้ยงไข้มันก็ไม่ดี ทนายเลี้ยงคดีมันก็ไม่ดี นะฮะหมอเลี้ยงไข้มันก็ไม่ดี นะครับมันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นคือไม่ว่าจะเป็นคนลาวหรือเป็นคนไทยถ้าจะมีกรณีที่เกิดขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นการปล่อยเงินกู้หรือไม่ว่าจะเป็นการซื้อของนะครับถ้าจำนวนเงินเยอะๆนะครับหรือถ้าจะมีการปล่อยเงินกู้ขอกู้เงินแล้วเนี่ยนะเราควรปรึกษานักกฎหมายสักนิดนึงนะฮะนักกฎหมายนี้คือไม่ว่าจะเป็นของนักกฎหมายของประเทศไทยเองหรือจะเป็นของประเทศลาวเองนะครับปรึกษาเขาสักหน่อยถ้ามีปัญหาขึ้นมาแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะฟ้องร้องดำเนินคดีเอาเงินกลับคืนมาได้หรือไม่นะครับอันนี้คือสิ่งจำเป็นนะฮะเพราะการลงทุนทุกสิ่งทุกอย่างมันมีความเสี่ยงนะครับ มันมีความเสี่ยงนะแล้วก็ สิ่งใดสิ่งหนึ่งการที่เราได้เงินมาง่ายๆโดยที่ว่าเราจ่ายเงินออกไปง่ายๆอย่างที่ว่าไอ้บริษัทมิจฉาชีพที่อ้างว่าเป็นคนไทยอ่ะนะครับปล่อยเงินกู้แต่คุณต้องจ่ายให้เขาก่อน สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคิดเอาง่ายๆเลยนะครับคิดเอาง่ายๆเลยว่าไอ้ประเภทเนี้ยมันตอแหลมากนะครับประเภทนี้เนี่ยคือคดีแบบนี้เนี่ยแต่ก่อนประเทศไทยเนี่ยแต่ก่อนนะฮะหลายปีมาแล้วเนี่ยมีลักษณะเนี้ยเกิดขึ้นเยอะมากแต่ตอนนี้เนี่ยคือของประเทศไทยไม่มีละ แบบนี้นะฮะที่ว่าต้องการกู้เงินจ่ายเงินก่อน สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วที่ประเทศไทยนะครับเขาก็เลยเปลี่ยนเข็มไปหลอกที่ประเทศลาวนะครับเพราะฉะนั้นคือพลเมืองลาวพึงระวังไว้นะครับอันนี้ก็คือต้องขอขอบคุณเพื่อนผมนะฮะที่เขาส่งข้อความมาหาผมนะครับ หรือนะไม่ว่าเพื่อนผมที่จะเป็นคนไทยหรือจะเป็นคนลาวหรือคนที่รักรู้จักผมเนี่ยนะ อยากจะสอบถามมีปัญหาจะสอบถามสอบถามเข้ามาได้นะฮะทาง Messenger นะครับสอบถามเข้ามาได้นะ บางครั้งผมอาจจะยังไม่ตอบเลยเพราะอาจจะติดธุระอยู่นะครับแต่ว่าผมก็จะมาตอบทุกคนนะผมก็จะตอบทุกคนนะครับ บางคนอาจจะไม่ตอบประเดี๋ยวนะแต่ว่าเดี๋ยวผมก็ต้องมาตามตอบให้อยู่ดีนะครับผม วันนี้ผมขออนุญาตเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมนะครับ ให้ศึกษาความน่าจะเป็นและความเป็นไปได้นะครับความเป็นไปได้และความน่าจะเป็นสิ่งพวกนี้สำคัญมากในการทำธุรกิจนะครับหรือในการติดต่อประสานงานกับผู้หนึ่งผู้ใดนะครับขอบคุณมากครับวันนี้ครับผมขอบคุณมากครับ